สวัสดีทุกคน ฉันชื่อเอ็มม่านะ และฉันอายุ สิบหก ขวบ ไม่นานมานี้พวกเราเพิ่งเสียบ้านไป เพราะว่าพ่อของฉัน และฉันกับน้องชายก็ต้องมีสภาพความเป็นอยู่ที่ย่ำแย่มากเลย แต่แล้วฉันก็ทำในสิ่งที่ไม่ค่อยดีนัก ที่ทำให้พวกเราได้กลับมามีชีวิตที่ปกติอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งฉันก็ไม่ได้เสียใจอะไรเลย ครอบครัวเรามักจะมีปัญหาอยู่ตลอดเวลา เพราะว่างานอดิเรกของพ่อ เขามักจะเล่นไพ่โป๊กเกอร์ ซึ่งเขาก็จะกลับบ้านมาดึกๆ และบอกข่าวร้ายว่าเขาเสียเงินไปบ่อยครั้งมาก หลังจากนั้นเขาก็จะทะเลาะกับแม่ แล้วเขาก็จะหยุดเล่นไปพักหนึ่ง แต่แล้วเขาก็กลับไปเล่นอีกแบบนี้เรื่อยๆ ในตอนนี้มันคงไม่ใช่แค่งานอดิเรกแล้ว แต่มันคือการเสพติด แต่ไม่มีใครโน้มน้าวใจพ่อได้เลย ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่แม่ รวมถึงไม่ใช่น้องชายที่อายุได้เพียงห้าขวบ ซึ่งต้องการความอบอุ่น พ่อของฉันไม่กังวลในเรื่องนี้เลยสักนิดเดียว พวกเราไม่ได้มีเงินมากนักในตอนนี้ แม่ของฉันต้องทำงานหนักมาก ตั้งแต่อายุ สิบหก ฉันต้องทำงานพาร์ทไทม์เพื่อที่จะให้ตัวเองได้มีเงินค่าขนมใช้ และก็พยายามช่วยครอบครัวอีกด้วย ถ้าให้พูดแล้วก็ ฉันใช้เวลาช่วง high school ที่ควรจะแสนสนุกไปกับการไม่ปาร์ตี้กับใครเลย ไม่ออกไปไหนกับแฟนหนุ่ม แต่ต้องทำงาน และฉันก็ต้องบอกเลยนะว่า มันก็มีช่วงเวลาที่ดีๆอยู่เหมือนกันแหละ เพราะว่าความชอบของพ่อ เขาเลยเป็นคนที่เก่งตัวเลข และเรื่องทฤษฎีความน่าจะเป็นมาก นั่นทำให้ฉันได้เกรด เอ วิชาคณิตตลอดเลย เพราะบางครั้งเขาก็จะมาสอนวิชานี้ให้กับฉัน นอกจากนั้นแล้ว เขายังสอนให้ฉันเข้าใจอารมณ์ของคนอื่นด้วยนะ นี่เป็นความสามารถที่ไม่ได้เหมาะแค่กับการเล่นโป๊กเกอร์เท่านั้น ฉันเข้าใจทุกครั้งเลย เวลาที่เพื่อนร่วมห้องของฉันโกหกหรือซ่อนอะไรบางอย่าง นี่คือชีวิตของพวกเรายังไงล่ะ มันเป็นเพียงความสุขเล็กๆในเกมของพ่อฉัน หลังจากเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง พวกเราก็รู้ตัวแล้วว่าความชอบของพ่อมันเกินไปแล้ว คืนนั้นแม่ทำงานกลับบ้านดึก และฉันก็อยู่ที่ทำงานเหมือนกัน เพราะงั้นพ่อจะต้องเป็นคนดูแลน้องชายตัวเล็กของฉัน แต่เมื่อฉันกลับจากที่ทำงานนะ ฉันพบว่าเขาไม่ได้อยู่ที่บ้าน ฉันเริ่มโทรหาพ่อ แต่เขาไม่ได้เปิดโทรศัพท์มือถือไว้ ไม่นานหลังจากนั้นแม่ก็กลับมาถึงบ้าน และพวกเขาก็ยังไม่มาที่บ้านสักที มันเกือบจะเที่ยงคืนแล้ว และพวกเราก็กำลังจะโทรหาตำรวจ แต่ในที่สุดเราก็ได้ยินเสียงรถมาถึงที่บ้าน เสียงนั้นคือพ่อของฉันเอง น้องชายตัวเล็กนอนอยู่ในอุ้มมือของเขา ปรากฏว่าพ่อพาเขาไปอยู่ที่เล่นพนันด้วย ให้ตายสิ เขาคิดได้ยังไงถึงทำแบบนั้น เด็กอายุห้าขวบต้องไปนั่งอยู่ในห้องใต้ดินกับกลุ่มผู้ชายที่ทั้งสูบบุหรี่และดื่มเหล้านะ ใครจะไปรู้ว่าพวกเขาอาจจะทำอะไรกับน้องก็ได้ พ่อต้องเสียสติไปแล้วแน่ๆ หลังจากนั้นพ่อกับแม่ก็ทะเลาะกันครั้งใหญ่ และพ่อยอมเลิกเล่นโป๊กเกอร์ไปอีกนาน แต่อาการเสพติดมันก็ไม่หายไปง่ายๆหรอกนะ วันหนึ่ง หลังจากที่เขากลับมาจากการเล่นคำพูดของพ่อทำให้พวกเราถึงกับอึ้งกันเลยทีเดียว พ่อบอกว่าเราเพิ่งเสียบ้านของเราไป เขาพยายามจะอธิบายทุกอย่างและแก้ตัวให้ตัวเอง เขาบอกว่าความเสี่ยงมันสูง และเขามั่นใจว่าเขาจะต้องชนะ แต่การพนันครั้งนั้นก็ต้องเสียหายไป ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ฉันก็เอาแต่มองไปที่แม่ของฉัน เพื่อดูปฏิกิริยาของเธอ ฉันนึกว่าจะมีการทะเลาะกันอีกครั้ง แต่สิ่งที่แม่ทำออกมามันหนักกว่านั้นมาก เธอเริ่มตะโกนอย่างที่ไม่เคยตะโกนมาก่อน เธอแหกปากออกมาหนักมากจนเสียงของเธอหายไป และทันใดนั้น เธอก็บอกว่าเธอรู้สึกไม่ค่อยดี หน้าของแม่แดงทั่วไปหมด และแม่เริ่มหายใจไม่ค่อยออก ฉันรีบเรียกรถพยาบาล แล้วแม่ก็ถูกพาไปที่โรงพยาบาลในทันที เธอมีความวิตกกังวลหนักมาก เพราะความเครียดสะสม พวกเราไม่เคยเจอปัญหาเยอะขนาดนี้ในทีเดียว เพราะแบบนี้แม่ก็เลยต้องอยู่ที่โรงพยาบาล ฉันอยู่กับแม่ไม่ได้ เพราะฉันต้องดูแลน้องชาย ส่วนพ่อก็แพ็คของของพวกเรา เพราะเราจะต้องรีบออกจากบ้านไปในไม่ช้า นับตั้งแต่วันนั้นพวกเราก็เริ่มใช้ชีวิตในอพาร์ตเมนต์ราคาถูกเล็กๆ และฉันก็ต้องทำงานบ้านทุกอย่าง ทั้งทำอาหาร ทำความสะอาด และดูแลน้องชายตัวเล็กของฉัน น้องร้องไห้ตลอดเวลา เพราะว่าเขาคิดถึงแม่ แต่เธอคงไม่อาจออกจากโรงพยาบาลเร็วๆนี้หรอกนะ เธอไม่สามารถนอนหลับได้ และเป็นโรคประสาทเต็มที่หลังจากความวิตกที่ผ่านมา และหมอบอกว่าเธอจะต้องอยู่ที่โรงพยาบาล เพื่อที่หมอจะได้สามารถดูแลแม่ได้ ในตอนนี้สิ่งต่างๆในบ้านหลังใหม่ของเราแย่ลงไปเรื่อยๆ ในตอนนี้ไม่มีใครสามารถหยุดพ่อเล่นพนันได้อีกแล้ว ทุกๆวันเขาจะกลับบ้านมาดึกมาก และมักจะเมาหนัก ใครจะไปรู้ว่าเขาเสียเงินไปเท่าไหร่ในช่วงเวลานี้ พ่อเอาแต่พูดว่าอีกไม่นานพ่อจะชนะมันกลับมา พวกเราจะได้บ้านเรากลับคืนมา แต่ฉันก็ไม่โลกสวยพอที่จะเชื่อหรอกนะ อีกอย่างพ่อไม่เคยไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลเลยสักครั้ง ฉันเกือบจะเชื่อด้วยซ้ำว่าเขาไม่ได้สนใจอะไรเกี่ยวกับครอบครัวนี้เลย และในไม่ช้าฉันก็ต้องเชื่อมันจริงๆ เพราะฉันเป็นคนเดียวที่ต้องดูแลน้องชายของฉัน ฉันต้องออกจากงานด้วย และพวกเราก็ไม่มีเงินเลยแม้แต่นิดเดียว ฉันใช้เงินเก็บของฉันไปกับค่าอาหาร เพื่อที่ว่าพวกเราจะได้ไม่อดข้าวตาย และส่วนที่แย่ที่สุดก็คือ พวกเราไม่มีใครที่จะให้ขอความช่วยเหลือเลย ฉันไม่รู้จักญาติสักคน และถ้าฉันไปหาตำรวจ หรือนักสังคมสงเคราะห์ พวกเราก็คงถูกส่งไปที่บ้านอื่นรับเลี้ยง ฉันหมายถึงว่าพ่อเป็นคนเสพติดการพนันแน่นอนล่ะ เขาคงถูกตัดสิทธิ์ในการเลี้ยงดูเด็ก และพวกเราก็จะต้องจากเขาไป ส่วนแม่ก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลด้วยปัญหาทางจิต เธอก็คงจะถูกตัดสิทธิ์เหมือนกัน ใครจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา ถ้าพวกเราต้องไปอยู่ในครอบครัวที่เราไม่คุ้นเคยเลย วันหนึ่งพ่อก็พาผู้หญิงมาที่บ้าน เขาไม่ได้บอกตรงๆ แต่มันชัดเจนว่าเขากำลังมีชู้ เธอกลายมาเป็นแขกขาประจำที่บ้านเรา และเธอก็ไม่ได้แคร์อะไรเกี่ยวกับบ้านของเราเลย เรื่องเดียวที่เธอคุยกับพ่อก็คือเรื่องโป๊กเกอร์ พ่อคงไปเจอเธอมาจากคาสิโนใต้ดินที่ไหนสักแห่งละมั้ง ฉันบอกได้เลยว่าจากภาพลักษณ์ของเธอ เสื้อผ้าที่เธอใส่ สายตาที่เหนื่อยล้าจากการไม่ได้หลับนอนรวมกันกับสภาพที่เป็นคนเมาของเธอ นี่คงเป็นนักเล่นพนันที่เสียเงินของครอบครัวไปอีกคนหนึ่ง ฉันเลยไม่ได้คาดหวังอะไรมากนักจากเธอ เพราะตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าการพนันเป็นสิ่งที่อันตรายขนาดไหน และไม่ใช่เพียงแค่คุณจะเสียเงินไปเท่านั้นนะ ไม่เลย แต่เพราะนักเล่นพนันคืออาชญากร พวกเขากล้าเสี่ยงมากๆเพียงเพื่อเงิน คุณควรจะเกรงกลัวคนพวกนี้และอยู่ห่างพวกเขาเอาไว้ แต่ช่างโชคร้ายจริงๆ ที่พ่อของฉันกลับเอาตัวเองไปขลุกอยู่กับคนพวกนี้ อาทิตย์ต่อมาเขาก็กลับมาที่บ้านด้วยความกลัว เขาบอกพวกเราให้แพ็คของทั้งหมดเร็วๆ เพราะพวกเราจะต้องหนีไปเดี๋ยวนี้ ฉันรีบเก็บของทุกอย่าง พวกเราขึ้นไปบนรถและขับตรงไปในเส้นทางที่ไม่รู้จัก ตอนที่พ่อของฉันเริ่มใจเย็นลง เขายอมรับออกมาว่าเขาเสียเงินไปอีกแล้ว และในครั้งนี้เขาไม่มีเงินพอที่จะจ่าย เป็นไปได้อย่างมากว่าคนพวกนั้นกำลังตามหาเขาที่บ้าน และก็ไม่มีใครรู้ว่าคนพวกนี้จะทำอะไรกับเราบ้าง โอ้ ให้ตาย โชคดีจังเลยที่น้องชายของฉันกำลังหลับอยู่ และไม่ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดนี้ นี่เป็นเรื่องที่แย่สุดๆ พ่อจมอยู่ในกองหนี้และอาการเสพติด และพวกเขาดึงพวกเราตามลงไปด้วย ฉันไม่ได้มีกำลังพอที่จะไปจัดการอะไร ซึ่งฉันได้แต่ร้องไห้ และรอให้แม่ฟื้นตัวให้เร็วขึ้น เพื่อที่ว่าเธอจะได้มาจบเรื่องนี้สักที สักพักพวกเราก็มาถึงบ้านที่ดูน่าแปลกตา พ่อบอกว่าพวกเราจะต้องอยู่ที่นี่ไปอีกสักพัก มันเป็นบ้านของแฟนพ่อ และสภาพความเป็นอยู่ก็แย่สุดๆ แน่นอนเลย มันไม่มีห้องสำหรับเด็ก ฉันกับน้องชายต้องไปอยู่บนห้องใต้หลังคา พวกเราพยายามจัดห้องและสิ่งของต่างๆ เพื่อจะได้ให้มันดูเป็นเหมือนห้องนอน ซึ่งก็แน่ละว่ามันอยู่ในขั้นเฮงซวย มีพรมนิดหน่อย มีโต๊ะโคมไฟ แล้วก็หน้าต่างเล็กๆ ที่ไม่ได้ให้แสงอาทิตย์อะไรเลย ฉันพยายามหาอะไรในแง่บวกมาทำให้ตัวฉันและน้องชายรู้สึกดีขึ้น แต่มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยแหละ พวกเราอยู่กันด้วยตัวเอง พวกเราเป็นเด็กสองคนที่ไม่มีใครใส่ใจอะไรเลย ในขณะนั้นเอง พ่อกับแฟนของพ่อก็ดื่มเหล้าแทบตลอดเวลา ในช่วงเวลากลางคืนก็จะมีกลุ่มคนแปลกๆมาที่บ้าน และพวกเขาก็เล่นโป๊กเกอร์กันจนถึงเช้า และพ่อก็จะนอนทั้งวันจนถึงกลางคืนเพื่อเล่นอีกรอบ แบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ และฉันก็ต้องเก็บกวาดอะไรหลายๆอย่างจากตอนกลางคืน น้องชายของฉันจะได้ไม่ต้องมาเห็นสภาพที่เลวร้ายแบบนี้ ในช่วงหลายอาทิตย์นี้ ฉันได้ไปเยี่ยมแม่แค่ไม่กี่ครั้งเอง หมอบอกว่าเธอต้องการเรื่องดีๆเพื่อมาปลอบใจเธอ แต่ฉันไม่มีเรื่องอะไรแบบนั้นเลย ฉันแทบจะหยุดตัวเองไม่ให้ร้องไห้หรือเล่าเรื่องสภาพชีวิตของพวกเรายังไม่ได้เลย ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงกับชีวิตตัวเองดี แต่เป็นเรื่องน่าขอบคุณมากที่มีความโชคดีมาอยู่ข้างฉันสักที คืนหนึ่งขณะที่กลุ่มโป๊กเกอร์มาเล่นกันตามปกติ ผู้คนก็ตะโกนกันเสียงดัง การร้องตะโกนและเสียงเพลงที่ดังไม่หยุดจนถึงเช้า และฉันก็กลัวที่จะต้องลงไปชั้นล่าง ถ้าเกิดว่ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นข้างล่างล่ะ ในที่สุดฉันก็รวบรวมความกล้าและลงไปดู บ้านทั้งหลังเต็มไปด้วยขวดและเศษแก้ว มีขยะอยู่เต็มไปหมด ดูแล้วเหมือนกับว่าพวกเขาไม่ได้แค่เล่นโป๊กเกอร์เมื่อวาน แต่พวกเขาคงจัดปาร์ตี้กันแบบสนุกสุดเหวี่ยงด้วยละมั้ง ในตอนสุดท้าย ฉันเห็นพ่อนอนอยู่บนโซฟา เขาหลับปุ๋ย ฉันอยากจะปลุกเขาให้ตื่นขึ้นมา แต่ฉันดันไปเห็นกระเป๋าที่มีเงินยัดอยู่เต็มเปี่ยมวางอยู่ข้างๆตัวเขา คุณคงรู้แหละ สิ่งที่ฉันกำลังจะทำเป็นสัญชาตญาณล้วนๆ ฉันคิดได้ในอีกชั่วโมงต่อมา ฉันเลยเอากระเป๋าใบนี้ไป และรีบเอาไปให้กับน้องชาย พวกเราก็แพ็คของพวกเราอีกครั้ง และหลบหนีไปจากสถานที่นรกแห่งนี้ ก่อนที่ทุกคนจะตื่น ฉันคิดว่าพ่อคงจะรู้ว่ากระเป๋าเงินหายไป และคิดว่าคงเป็นหนึ่งในแขกเมื่อวานที่เอาไป คุณก็รู้นี่นะ คนพวกนี้ดูเหมือนใครก็แทบจะขโมยเงินก็ได้ทั้งนั้นเลยนะ เราไปหาแม่ที่โรงพยาบาล เธอเริ่มอาการดีขึ้น และพวกเราก็มีข่าวดีมาให้เธอ ด้วยเงินก้อนนี้ พวกเราจะไปซื้อบ้านพวกเรากลับคืนมา และเริ่มต้นชีวิตใหม่กัน โดยที่ไม่มีพ่ออยู่ด้วย เขาทำผิดให้กับครอบครัวของเรามาโดยตลอด หลังจากนั้นแม่ก็รักษาตัวรวดเร็วมากขึ้น เมื่อเธอถูกปล่อยตัวจากโรงพยาบาล เราก็รีบมองหาบ้านหลังใหม่ทันที แม่มีความเห็นว่าเราจะย้ายไปอยู่เมืองอื่นกันดีกว่า ฉันเห็นด้วยอย่างสุดใจ เพราะฉันอยากจะลืมเรื่องราวแย่ๆในช่วงเดือนที่ผ่านมา เพราะมันคือฝันร้ายชัดๆ ฉันได้เจอพ่ออีกครั้งแค่ครั้งเดียวหลังจากนั้น และเขาก็สนใจแต่เรื่องเงิน เขาถามฉันว่าฉันได้เอาเงินไปหรือเปล่า ด้วยการมองตรงไปที่ตาของเขา ฉันก็สามารถโกหกเขาได้อย่างแนบเนียน ฉันรู้ว่าการขโมยเป็นเรื่องย่ำแย่ และฉันก็ไม่ควรทำมันลงไป แต่ฉันก็ไม่รู้สึกเสียใจอะไรเลยนะ เขาสมควรได้รับการลงโทษนี้ หลังจากความเสียหายที่เขาได้ทำไว้กับพวกเรา แต่ฉันต้องยอมรับจริงๆนะว่า พ่อสามารถเล่นจนได้เงินคืนกลับมา แต่เขาได้มันกลับมาช้าเกินไป เขาเสียทุกอย่างไประหว่างทางเพื่อเงินก้อนนั้น และครอบครัวหรือคนที่คุณรักก็ไม่ใช่อะไรที่จะสามารถชนะมาได้ด้วยเกมโป๊กเกอร์หรอกนะ ขอบคุณที่รับชมนะทุกคน พ่อแม่ของคุณเคยมีการเสพติดอะไรแบบนี้หรือเปล่า และคุณผ่านมันมาได้ยังไง บอกให้ฉันรู้ในช่องคอมเมนต์หน่อยนะ และอย่าลืมแชร์เรื่องราวนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณล่ะ